อ๋อแห้งขนาดพี่น้อง งัวเต็มตารางเงิน ตกแห้งไงลีพี่น้อง รอบเดียวนี่ อืม ไปทวนๆเลย ปะดุกปะดุกปะดุก ดุกปะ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 ดุก ทันบ่ทันบ่ทันบ่ กินเห็ดละโงกบ่กินบ่ <laughs> วันนี้ล้างก่อนแล้ววันนี้ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเบิดทุกคน มื้อนี้พ้อกันมื้อฝนตกพี่น้องว่าสิ มาหาสอนแมงดาแต่ว่า ไปซื้อเห็ดละโงกมาแล้วซื้อเห็ดละโงกมาอันไว้นึ่งกิน เดี๋ยวสินึ่งอยู่เรือนอีแม่แล้วก็สิแบ่งให้อีแม่แหน่แล้วก็แบ่งมากินอยู่เรือนนำ แซ่นางกิ่งมันกินแมงเอ้ยกินเห็ดละโงก <laughs> กินบ่กิ่งกินบ่ เห็ดละโงกซุมื้อนี้หลายแรงพี่น้องอยู่บ้านเรานะไปหาก็ได้ไปซื้อก็ได้แต่ว่าไปหาน่ะต้องไปหาอยู่บ้านอื่นเฉพาะบ้านเราน่ะบ่มีอันนี้คือกิโลละ เจ็ดสิบพันกีบกิโลละเจ็ดหมื่น ก็ถ้าเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง ประมาณ ร้อยห้าสิบนี่แหละประมาณร้อยห้าสิบบาท
หลักซอย แม่หลักซอยล้างล้างล้าง ล้าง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 
ย่ากับหลานล้างเห็ดซอยกัน ย่าน่ะว่าได้ล้างแล้วซ้ำหลานน่ะจับเอาไปใส่หม้อก่อนแล้ว
ร้านได้ช่องทำดอกคน
<laughs> ล้างก่อนลูกล้างก่อนล้างมันเกลี้ยงก่อน ล้างมันเกลี้ยงก่อน เอิ้นปลามีก็อาแปะมากินเห็ดดู กิ่ง เอิ้นปลามีมากินแกงเห็ดละโงกดู ห้าสิหนึ่งเอาเนาะบ่แม่นแกงหนึ่งกินกับแจ่วสมๆเอาพี่น้องมันจังแซ่บ
มนก็จะดูกินหรอ
ตกแห้งอะไรพี่น้องจนมืด
นะ อ๋อ มันไม่ได้นั่น เคยกินได้ ไม่ได้กินได้
ตกแห้งอะไรพี่น้องแห้งแบบเป็นชั่วโมงแล้วยังบ่เซาอยู่แห้งอีหลีหรอแห้งกันสังเกตเบิ่งน้ำอยู่ให้หน้าผมเต็มหมดเลยน้ำน่ะอ๋อแห้งขนาดพี่น้องงัวเต็มตารางเงินบอกกรเพิ่นสังเกตเบิ่งให้หน้าสลอยกับว่าต้นเต็มเบิดสุให้ห้องใดนี่เห็นลุงละมานะมาลัดปลาบืนตอนนี้บ่เห็นแล้วอ๋อ <laughs> น้ำนี่ไหลปานยามมันเดือนสิบเอ็ดสิบสองตกแห้งอะลีพี่น้องทั้งฝนทั้งผ่าห้องที่หลอกกันนะสิขึ้นมาเพราะว่าน้ำท่วมหูมันอ๋อน้ำแห้งอะลิแต่บ่มีปลามันอาจสิยังเป็นกลางเว้นอยู่ปลามันเลยบ่บ่บืนเอ๊ะเห็นแต่บักหอยนี่หอยปากกว้างเดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องมันเศร้าสิไปเลาะเก็บบักหอยอ๋อ <laughs> ให้หน้าบอกก่อนนะน้ำล้นหมดเลย ป๊าดเถอะ เต็มเบิดซุให้ น้ำพายก็จน <laughs> เกือบเกือบเต็มน้องเลยพี่น้อง แป๊บเดียวนี่ ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่ามันตกแห้งไงลิ น้ำหัวอยู่หน้ากันอาจสิไหลแห้งแล้ว นี่น้ำนะพี่น้อง สุดๆเลยน้ำนะ หลายอีหลี อ๋อเธอ อ๋อเต็มเกือบเบิดทุกไห่เลย เดี๋ยวเก็บมักหอยพี่น้อง มักหอยปากกว้าง บ่ว่าหน้าน้ำหน้าโคกเต็มเบิดพี่น้องมื้อนี้นะตกแห้งอีหลี <laughs> เบิ่งหน้าบ่ต้น หน้าโคกยังเต็มเบิด ปลาปลาคอพี่น้อง ปลาคอบืน พ่อปลาบืนแล้วเอ๊ะ มันบืนบ่ไหวปลาคอกะ นี่ น่าสิมีหลายโตอยู่พี่น้องแต่ว่า ฝนมันเศร้าแล้ว ตอนฝนตกแห้งๆนะอาจสิบืนหลายโตอยู่ เห็นแต่ตัวเดียว โอ้ยฟ้าเหลื่อม ฟ้าก็เหลื่อมแห้ง เห็นแต่ตัวเดียวพี่น้อง มันน่าสิลีน้ำหยานี่แหละแต่ว่าเฮาแนมบ่เห็น เฮาเชื่อว่าน่าสิมีหลายกว่าตัวหนึ่ง น่าสิมีสองสาม โอ้มันขึ้นมาจังสิ หมุนหญ้าขึ้นมา เดี๋ยวไปเบิ่งขางนะพุ่นพี่น้องโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก <laughs> มันโดดขึ้นลงแล้วลงแล้วโอ้ยไปบ่ทันสับ ปลาดุกพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ปลาดุกปลาดุก มันลงแล้วไปบ่ทันสับ มันแนมเห็นเฮาแต่มันลง ความจริงแล้วก็ว่าไกลๆนี่พี่น้องมันยังแนมเห็นเลย เห็นไหมปลาดุกปลาดุกปลาดุก ดุกปลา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 ดุก ทันบ่ทันบ่ทันบ่ โอ้ยปลาคอพี่น้องคิดว่าปลาดุก กระปูก็ขึ้นเพราะกระปู เอาขึ้นไปน้ำกันเอา เอาขอภาพงามๆก่อนพี่น้อง <laughs> สิลงแล้วสิลงแล้วตอนนี้ โอ้โอ้ย ผูกไปก่อน บ่ได้เอาหน้าใส่มาพี่น้องคิดว่าสิบ่มี คิดว่าสิบ่มีปลาบืน ตอนท่านเนี่ยมาเห็นสองโต แต่ว่าได้แต่ตัวเดียวมันน่ะนะมันลงก่อน นี่ <laughs> ปลาซิวก็ขึ้นพี่น้องขึ้นบักลายหนึ่งนี่ ปลาซิว ปลาคอใหญ่นี่นะสิขึ้นได้ไกลแล้วบางโตกะ ตอนฝนตกแห้งๆนะ เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำปลาใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> ต้นทุเรียนเอื้อยพี่น้องบ่อยากโพด ป๊อดผ่านน่ะเหลื่อมแห้งอีหลีหรอ บ่อยากโพดต้นไม้เอื้อย สิบ่แม่นเห็ดปวกดอก เห็ดออกหลายเลยแต่บ่แม่นเห็ดปวก นี่พี่น้องผู้ใดว่าสาวร้อยบ่เต็มบ่แม่นเด้อพี่น้องสาวร้อยนั่นล้นเออ ไฮ่นาเพิ่นน่ะล้นอืม น้ำน่ะเต็มหมดน้ำหนทาง สำยามเดือนเก้าเดือนสิบ บรรยากาศ บ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ยตกมื้อเดียวหนึ่งตกชั่วโมงเดียวซ้ำ แต่ว่ามันตกแฮงแฮงอีหลีรอบนี้นะ แฮงสุดเลย เดี๋ยวมาเบิ่งรอบที่สองพี่น้องว่าปลาสิบืนบ่ โอ้ยน้ำนาสลอยนะหล่นหล่นทีบเลย เต็มเบิดป่าเลย ตอนแรกนะผู้ใดก็ต้องการน้ำบัดนี้นะ ผู้ใดก็ยันคาเทนาขาด เบิ่งมันหล่นแฮงส่ำใด โอ้ ป๊อดโธ่ น้ำแห้งอีหลีพี่น้อง ว่าหาน้ำมาอั่นปลาบืนน่ะบ่ฮอดอัน บ่ฮอดฮอดซาวนาทีซ้ำพี่น้องน้ำหยุดไหลแล้ว แต่นี่ปลาปลายังขึ้นมาอยู่ บางตัวมันก็ขึ้น แต่ถ้ามันตกกลางคืนนี่ปลาดุก หรือว่าปลาค่อใหญ่มันก็น่าสิบืนไปอยู่พี่น้องอันนี้มันเป็นกลางเว็น ปลาแล้วมันบ่ค่อยกล้าขึ้นปานใดมันย้าน ปลา พี่น้องโพดว่าน้ำอีหลีเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องหลายแฮงอีหลี อันนี้คือตกแป๊บเดียวนึง เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆก่อน ย้านเด้อพี่น้องย้านคันแท้นาขาด อ๋อโธ่ ครั้งแรกของปีพี่น้องที่ว่ามันตกแฮง โอ้ น้ำมัน สุดๆเลย มื้อนี้คือสิบ่ได้เบิ่งหยังดอกมีแต่สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำ โอ้กระปู อันนี้กระปูน้ำนมกระปูเนียม ยังตกอยู่เลยพี่น้องฝนนะแต่ว่าตกบ่แฮง ตกพอยิบๆ ป๊าดน้ำ โอ้ น้ำห้วยคือสิขวมบ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ขาวเบิดทีบเลย โพดว่าน้ำ ป๊าด มันก็เกินไป หากับหัวปีเนาะ ว่าแม่นยามอันเดือน เก้าเดือนสิบ นี่สิขาดแล้วคันแท้นานะ <laughs> ตกแฮงอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำห้วยกัน ว่ามันสิอันไหลแฮงส่ำใด มาบักม่วนมา กระปู มีแต่กระปูกับเขียดปลาบ่ค่อยเห็นพี่น้องมันนั่น มันน้ำแห้งน้ำแห้งแหละ บ่ค่อยเห็นโตมัน ส่วนหลายสิเป็นแต่บักกะปูนี่ เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> อย่าคบอย่าคบ บ่ได้เอาแนวมาเก็บซ้ำ นี่สิขาดอีกแล้วพี่น้องตัวนี้ก็ น้ำแบบนี้เนี่ย ผ่านแค่แท่หน้าเบิดปี ไหลแห้งก็ได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำห้วยพี่น้องสิแห้งส่ำใด นี่แหละพี่น้องซ้ำกับตอนที่ว่าเฮามาลัดปลากับเอื้อยกับซาแปช่วงอัน ช่วงใดวะช่วงเฮาโต่งปลากับน้องลอยเด้พี่น้องน้ำไหลแห้งส่ำนี่แหละ <laughs> ไหลแห้งขนาด ห้วยนี่ความบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งห้วยก่อน มื้อนี้พามาเบิ่งน้ำซื่อๆเด้อพี่น้อง โอ้น้ำน่ะมันลงแล้วแต่กี้แห้งๆกว่านี้พี่น้อง สังเกตเบิ่งขี้เหงื่อ พี่ตอนนั้น ฮอดพี่ น้ำห้วย <laughs> น้ำห้วยมากยามนี่พี่น้อง น้ำห้วยมากยามตกกะ โอ้ มาแต่ต้นปีอะไรปีนี้ อย่าว่าได้กลางปีแล้วแล้ง ให้มันยังบ่ค่ำนะฮะเก็บจิหล่อพี่น้องมันขึ้นน้ำหัวโพนขึ้นน้ำอะไร น้ำดอน เป็นหนองขี้ดินนนๆนะเพราะว่าอัน คุยจิหล่อท่านน้ำมันนี่ยังหลายอยู่ น้ำถ่วมมันก็น่าสิขึ้นแถวนี้แหละ โอ้ <laughs> น้ำห้วยนี่แห้งอีหลีขวมบ่ได้ ขวมมันเปียก ปอ <laughs> ตกแห้งไอ้ลีพี่น้อง รอบเดียวนี่ อืม ตายทวนๆเลยโอ้เห็ดหยังขาวๆสองดอกคือผู้ เห็ดปวกบานบ่ โอ้ ดีใจพี่น้องถ้ามันแห้งคือจังซี่นะเพราะว่าพวกปลา ปลาคอปลาดุกเนาะมันก็สิได้ขึ้นไปวางไข่ ปลาคอปลาดุกปลาเค็งนะคันมันวางไข่แต่หัวปีคือจังซี่นะลูกมันก็ ใหญ่แล้วก็มันก็หลายปลา เพราะว่าน้ำหลายคือจังซี่นะปลามันไปวางไข่ง่าย ย้านแนวเดียวย้านพ้นถิ่มมันช่วงอัน กลางๆปี เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ทางขวาม ว่าสิขวามไปเบิ่งอยู่หน้าขวามบ่ได้ ปาดโธ่ เต็มแล้วพี่น้อง ขวามบ่ได้อีหลี ปาด โพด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  โพดอีหลี อ๋อ อันนี้คือหน้าอันตัวดูดใหม่นะพี่น้อง บอกเลยเลยว่าน้ำนี่ เต็ม ขาวจนผ่านเลย เขียดแต่แอกนะเพิ่นซื่นแฮง